สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายว่าทำยังไงนะคะ ดวงเราถึงจะมีโชคลาภหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาบ้างนะคะ โดยเราจะทำเป็น Pick a Card นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ใบ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ก็คือ ฝนบนฟากฟ้านะคะ นี่ไพ่ Oracle ค่ะ อันนี้จะเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก และใบที่เจ็ดค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราควรจะทำวิธีไหนหรือว่าขอเทพองค์ไหน หรือจะใช้ยังไงนะคะทำให้ดวงเราถึงจะมีโชคลาภกันบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ในส่วนของใบที่หนึ่งนะคะ อ่า ใบที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราไหว้พ่อปู่ฤาษี ไหว้พ่อแก่ เคารพครูบาอาจารย์นะคะ รวมถึงคนที่สูงอายุในบ้านก็ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองเขาบอกว่า อ่า ให้เราทำความสะอาดหิ้งพระบ้างนะคะ เช็ดถูช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกัน จะทำให้เป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สามเขาบอกให้เราใส่บาตรหน่อยนะคะ อ่า อาจจะแบบว่าไปท่องเที่ยวแล้วก็เจอพระก็สามารถใส่บาตรร่วมทำบุญได้ด้วยค่ะ ใบที่สี่นะคะ อันนี้เขาให้ไหว้พระพรหมนะคะ หรือแบบว่าถ้าเกิดใครไปบนหรือทำอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้ค่ะนะคะ ไหว้พระพรหมที่บ้านหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะ ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ อันนี้ก็คือเขามองว่านับถือพญาครุฑนะคะ หรืออาจจะทำบุญให้กับพวกสัตว์ปีกอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือเอ่อในส่วนของพญาครุฑเนาะก็อาจจะเป็นในส่วนของยึดในส่วนของความถูกต้องของตำแหน่งหน้าที่ที่กะที่ทำก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ใบที่หกนะคะ ใบที่หกอันนี้เขาให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ค่ะ หรืออาจจะหมายถึงบางท่านที่อาจจะแบบว่าเคารพเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ใบที่เจ็ดนะคะ อ่า เขาบอกให้คุณนั่งทำสมาธิค่ะ ฝึกฝนฝึกสมาธิปัญญานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งก็ดึงไพ่ออกมาบางส่วนนะคะ เอ่อ เอามาแนะนำเอามาพูดคุยกันนะคะ ถือว่าเป็นเบื้องต้นแล้วกันเนาะในการที่ว่าเรา เอ่อ ให้ทำสิ่งดีๆ เคารพสิ่งดีๆอะค่ะนะคะ มันเหมือนว่าพอเรามีจิตใจอะค่ะที่แน่วแน่ ไม่ว่าจะสิ่งไหนก็ตามอะค่ะ มันก็เป็นพลังใจให้กับตัวเราถึงแม้เราจะมองไม่เห็นนะคะ ค่ะ พึ่งก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ดวงดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปถูก สิบ ล้านร้อยล้านกันเลยนะคะ ฝากติดตามในส่วนของเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ